สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขณะนี้เรามาเตรียมจัดของไหว้นะคะ เพื่อที่จะรำขอพรนะคะ กับองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก็มีน้องเสือนะคะ มีน้องแอนนะคะ ที่กำลังจัดอยู่นะคะค่ะ
ช่องนั้นไม่ work นะครับผมช่อง
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ งดงามมากหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ก็ทำให้สดชื่นนะคะ นี่เราก็มารอใส่บาตรกันนะคะ ดูบรรยากาศ อ่ารอบด้านก่อนนะคะ
เปิดช่องตัวเองนะครับสองช่องพร้อมกัน ถ่าย
นะคะ เดี๋ยวก็รอย่าอาชิย่าคำใสมาแม่คำใสมานะคะ นี่นะคะค่ะ ก็เดี๋ยวพระมาเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันนะคะ ค่ะเช้าเช้าจริงๆแอดอยากรำตอนเช้าเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ
โลกนี้ไม่ได้ จะซื้อมาเพิ่มอีกห้าเครื่อง ถ่าย
นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทาง ยี่สิบสี่ไลค์นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
ชัดไม่ชัดก็บอกกันด้วยเนอะนี่
โอ้ยกระถายคออีกแล้ว สวัสดีค่ะ คุณบุญบุญเทียม สวัสดียามเช้าค่ะ อาจารย์หอมอ้อแอดเป็นแอดเฟื่องนะคะ เฟื่องบุญชู Channel นะคะ คุณบุญเทียมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิทราค่ะ สวัสดีนะคะ
หนึ่งจุดสองห้าเหรียญกันถ่ายทั้งวัน
อ๋อ แม่แม่มารำด้วย แม่มารำด้วย
ครับผมชัดกับอารมณ์ดี ชัดจ้า
นี่นะ <laughs> ตอนนี้แม่มารำด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็มีแม่นะคะ แม่มาจากร้านขายเสื้อผ้าแม่ก็มาร่วมรำนะคะ ใช่ใช่ค่ะ ได้บุญด้วยกันนะคะ ได้บุญด้วยกันนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ใครๆก็อยากรำถวายปู่นะคะ ใครๆก็อยากรำถวายปู่ ก็มารำร่วมกันนะคะ มารำด้วยกันนะคะค่ะ นะคะ เดี๋ยวกำลังรอย่าอาชินะคะ นะคะ เช้าๆเรามารำด้วยกันนะคะ
หมอกไม่มีหมอกไม่มา
พระมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปใส่บาตรกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปใส่บาตรกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ เราจะได้บุญด้วยกันนะคะ เราก่อนเราจะรำถวายเราก็ทำบุญก่อนนะคะทำบุญก่อนนะคะ เอาบุญให้กับตัวเองนะคะ ค่ะนิกกี้ดูนิกกี้นะคะ ลุงจิมมี่ไม่อยู่ลุงพลไม่อยู่มานอนกลางถนนเลย นะคะ เอากระเป๋าไว้ตรงนี้แหละ นะคะ สวัสดีค่ะคุณแนงสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มีแต่คนแต่งตัวแบบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวใส่บาตรด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปใส่บาตร
ค่ะ นี่นะคะ เราก็ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ <coughs>
นี่นะคะ
นะ นี่นะคะ เราก็ ใส่บาตรด้วยกัน บัตรเลงกัน ก็ ก็ไม่ในกระแดงทีมันกระเริงกระราบางสดับมันกระติดเครื่องนะ ตาชานสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาไม่ไม่ขับรถใหม่มาละคะ <laughs> ยังไม่ถนัด ยังไม่ถนัดใช่ไหมคะตา
ยัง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 ไม่ยังยังไม่ถึง น้าแต่บอกว่าจะไปซื้อ จะไปซื้อ
อันอันอ๋อเป็นไฟเลี้ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะตอนนี้เข้าสู่ช่องแอน Channel นะคะ
ไม่ไม่ที่
ค่ะ วันนี้เราจะมาใส่บาตรด้วยกันนะคะ
มันติดไม่ได้เลยมันทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อมันเป็นยังไง
เนาะเดี๋ยวเราจะมาใส่บาตรด้วยกันนะคะ พระมาแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็
ขี่ขี่ขึ้นไปวัดเมื่อวานนี่นะ
ทำอาหารแห้งนะคะ วันนี้คุณตาชาญมานะคะ คุณตาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เนี่ยค่ะ คุณตาก็มาแต่เช้าเลยนะคะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
มันก็เลยมันก็เลยขี่ไม่ได้ก็เลย จะไปซ่อมก่อน
คุณตาไม่เอารถมาคะ
อ๋อค่ะ
รถมันมันเสียรถมันเสีย มันมันสตาร์ทไม่ติดเลย เดี๋ยวก็จะไปซ่อมอยู่
รถ รถเมื่อวานน่ะ
รถเมื่อวานนี่แหละ ก็คุยกับเมเดย์
อ๋อ
อ๋
อยู่
อ๋อ น่าจะเป็นกับแบ
อ
ฟิวมันขาด
ตหรือเปล่าอ๋อฟิวขาด
ฟิวมันขาด
ฟิวมันขาด
อ๋อ ค่ะ
แสดงว่าอันตาชาญ
ฟิวขาด
ขึ้นเขาใช่ไหม <laughs> ขึ้นลุยใช่ไหม
มัน มันขึ้นเขาขึ้นเขา
ฟิวขาด
เราเบิ้ลมัน
แล้วมันแรงไป
สงสัยมันกระตุกมาอะไรแหละมันมันไฟมันเลยช็อตกัน
โอ
อ
ทำนองนี้นะ
ื
้
ม ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรา
ค่ะพระมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราใส่บาตรกันนะคะเราใส่บาตรกัน
ใส่บาตรก่อนใส่บาตรก่อนนะฮะ
เดี๋ยวตั้งตรงนี้ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวตั้งตรงนี้แหละนะคะตั้งตรงนี้ตั้ง
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้แหละค่ะ
ตรงนี้มา
อ่ะ
มา
อ่ะผมขออยู่ตรง
อ่ะ โอเคได้ได้ได้
โอเค
นะ
ค่ะ ได้ อ่ะ
เดี๋ยวเรามาใส่บาตรด้วยนะกันนะคะ
มา
สาธุสาธุจ้ะ
นะคะ
ไป
โอ้ เห็นทั้งตัว
ตายเลย
<coughs>
แม่สวัสดีค่ะ
มันอยู่ล่าง
อะไรนะแม่
คือรถ
ไม่รู้ หนูไม่
เป็นที่รถยนต์
รอ
ของมันเลย
สาธุสาธุด้วยกันนะคะ
สามล้าน
สามล้านของ
สาธุจ้า
รถยนต์
สาธุด้วยกันนะคะ เอฟ ซี เนาะ
เรือหมัวน่ะก็บิดขึ้นแห้ง
แม่น
ปากกาเดี๋ยวไปกรวดน้ำก่อน
แต่แห้งบ่ หรือว่า
เอายาชียังไม่มาเหรอ
สงสัยสงสัยมันมันเป็นอะไรนะ
ยังยังยัง
มันมันจะมีเร็วมีช้าแม่นบ่
อืม
ครับ
เดี๋ยวเราไปกรวดน้ำก่อนนะคะ
สงสัยอัน สงสัยหลานนะ
นี่นะคะ เราก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่เปิด
ก็เนี่ยค่ะ
เอ่อที่เปิดสวิตช์
ค่ะ
ครับ
ตัวเร็ว
ครับ
แล้วก็มันอาจจะกระตุกนะ
ครับ
แล้วมันกระดับปุ๊บไปเลยนะ
อืม
ยังบ่ชินเนาะ
เออมันมันยังบ่ทันรู้จักจังหวะมัน
ครับ
สงสัย
ไอ้ ไอ้เขาเกียร์ซ่าค่อยๆไปเอา
ปกติอ่ะมันมันมันไปเฮาไปเกษาเนาะมันก็สิขึ้นไปวิทย์ตาไปรอบนึงนะ
จังมันจังแห้ง อ๋อขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว
ตาไปรอบนึงไปผู้เดียว
โอ้
บ้านนี้เอาลูกไปนำ อันลูกเป็นผู้เป็นผู้อันเป็นผู้ขับบัด
ครับครับ ครับ
อืมอ่ามันสิ เอามือสิแตะอันที่ มันมันสิมีเร็วมีช้าแม่นบ่
แม่น
นั่นแหละอ่ามันสิแตะถึงตัวเร็วนะ มันก็เลยดับ
ครับ
แต่ก็
เดี๋ยวไปลองไปเปลี่ยนฟิวส์เบิ่ง
คิดว่า อืมเอาไปอันนั้นล่ะเอาถอดออกกันล่ะ ถอดออกเมื่อวานเนี่ยเราไปให้ช่างเขาแล้วก็เอามาใส่
ครับ
มันว่า มันว่าฟิวนี่บ่แพงหรอกนะ
ครับเออสิบสิบบาทสามบาท
ประมาณสาม อืมประมาณสามสิบบ่เกินสามบ่เกินห้าสิบมันว่า
บ่เกิน
มันบอกว่า
เนี่ยนะคะ เราก็
แต่ในเมือง
ได้
นะคะ เอฟ ซีเนาะ
ใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาบุญมาฝาก
กรวดน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
นะคะก็
อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะเราก็ไปรอนะคะ รอย่าอาชินะคะย่าอาชิยังไม่มานะคะ เราก็รอนะคะ สวัสดีค่ะคุณคุณกนิกา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ เราก็ไปอยู่หน้า องค์ปู่นะคะ <coughs> เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ เราก็มารอรำนะคะ เรามารอรำแมสเราก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
ย่าอาชิยังไม่มานะคะ
เราก็เตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่าถ้ารำแล้วเราต้องใส่แมสเพราะว่าเรารำอ่า เป็นคนเป็นจำนวนมากนะคะ ก็คือประมาณ สี่ห้า คนนะคะ แต่ก็ถือว่า ก็เป็นจำนวนมากแหละเนาะค่ะ ทีนี้ ถ้าเรารำนะคะ นี่คือวันนี้นะคะก็ห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็นนะคะ เอฟ ซี ห้าโมงเย็นเราก็จะรำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ คนก็จะเยอะขึ้นนะคะหนึ่งร้อยเก้าเก้าท่านนะคะหนึ่งร้อยเก้าท่านค่ะ ก็ เอฟ ซี อยากให้มาให้ชมกันนะคะ อยู่ชมกันนะ นี่นะคะเราก็ เราจะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ จะรำด้วยกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนัทชุนันค่ะ คุณนัทชุนันนะคะ สวัสดียามเช้าสู้ๆค่ะ ขอให้ดีงามทุกวันค่ะ สาธุสาธุค่ะ เช่นกันนะคะ เช่นกันค่ะ ก็เพิ่งผ่านปีใหม่มาเนาะเพิ่งผ่านปีใหม่มานะคะ เอ๊ะของใครนะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สองร้อย เก้าท่านนะคะ สวัสดีค่ะป้ารีดป้าเอ่อพี่รักเร่นะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อ พี ดี โอ เอ็น จีสวยงามตามธรรมชาติค่ะน่ารักมากนะคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่จันหอมค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุจ้ะ
เดินทางถึงไหนแล้วค่ะ เมื่อคืนได้ดูอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่มอมแมมน้องแอนยัง
เมื่อคืนนี้ดูอยู่นะคะพี่จันหอมนะคะดูการเดินทางก็เลยว่าโอ้
ยังไม่ได้ปักเลยอ่ะ พี่กนกนาถสวัสดีค่ะ พี่สุภาพคุณศรีสวัสดีค่ะ
อ่าแสดงว่าได้พักไหมคะ
พี่มอมแมมส่งมาใหม่เดี๋ยวแอน
ไปเห็นว่าไปถึงจังหวัดเลยใช่ไหมคะภูเรือหรือยังไงนี่แหละเมื่อคืนนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้าวค่ะ เข้ามากดให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณนะครับผม คุณคนตายถึง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะแอดก็จะรำช่วงเช้ากันนะคะ เนาะ นี่นะคะ เราก็คุยกันก่อนเนาะ
นี่มีน้องแอนมี
นี่นะคะ เราก็ตอนเช้านี้นะคะ ก็จะมีของไหว้นะคะ ของไหว้นะคะ นี่ค่ะที่จัดไว้แล้วนะคะ ที่จัดไว้แล้วเนี่ยค่ะ น้องแอนนะคะ แล้วก็ได้เตรียมไหว้ให้เอฟ
สวัสดีค่ะพี่นนทพรนะคะ
ซี นะคะ
สวัสดี
เอฟ ซี นะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะพี่สติมาสวัสดี
ก็ขอให้ เอฟ ซี มี ความสุขนะคะทุกท่านเลยนะคะ
P H A Y นะคะสวัสดีค่ะ
ทุกท่านเลยนะคะ
รำกี่โมงคะรำเช้านี้เลยนะคะ
ค่ะ
N I T T นะคะ
นี่นะคะ ค่ะ แอดก็มารำกับน้องแอนนะคะมารำกับน้องแอน
นะคะ พี่ทิพยาสวัสดีค่ะพี่ทวนสวัสดีครับ
เช้านี้
ค่ะพี่ไกรสอนนะคะ
นะ
พี่มอมแมมบอกสาธุนะคะ โอเค